เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมพบกับ Grounded เกล็ดดาวนะครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาอยู่ที่ถ้ำนะครับถ้ำของตัวอะไรวะ เขาเรียกตัวอะไรไม่รู้นะครับแถวบ้านผมเรียกแมงช้างหรือเปล่าไม่รู้มาเป็นตัวกินมดอะนะอุ้ยจะไม่ขุดไม่โดนสักที แล้วก็ในถ้ำมันจะมีหลายถ้ำนะครับจะมีตัวที่แบบว่าเหมือนมันขุดรูอยู่อะตัวใหญ่ๆครับเลือดเยอะๆนะครับเวลาเราฆ่ามันได้เนี่ยมันก็จะตายไปแล้วก็จะเกิดเป็นรูนะครับเป็นโพรงให้เราเข้ามาแบบนี้มีหลายโพรงเลยนะครับก็มีทั้งโพรงที่แบบว่า มันจะ drop เป็น อันนี้ครับ spicy charge ที่เราเคยเจอกันใน part ที่แล้ว นะครับเป็นเศษลูกอมนะแล้วก็บางอันก็เป็นลูกอมมิ้นท์นะครับแต่ว่าแล้วก็อันนี้เป็นดงเกลือนะครับอันนี้เป็นถ้ำใหญ่มากนะไอ้สองที่แรกที่ผมไป เจอมาเมื่อ EP ที่แล้วเนี่ยมันเป็นแบบถ้ำเล็กๆครับแต่ว่านี่มันแบบ ถ้ำใหญ่แล้วก็เข้ามาก็มีหลายตัวด้วยครับผมฆ่าไป2ตัวแล้วไม่รู้จะมีอีกป่ะเนี่ยแล้วก็ช่วงที่ผ่านมานะครับที่หายไปไม่ใช่อะไรนะครับคือแบบว่าผมพยายามอัดเกมตุนไว้เยอะๆนะครับเพื่อที่ว่าคือข้างบ้านผมเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีการแบบว่า เทดินแล้วก็แบบว่าปรับพื้นที่เขาจะสร้างอะไรไม่รู้เหมือนกันนะสร้างเพิงสร้างบ้านใหม่ป่ะไม่รู้ครับ นะก็อาจจะแบบเทดินกันเสียงดังหลายวันอาจจะอัดคลิปไม่ได้อะไรเงี้ยผมก็เลย พยายามอัดไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปตัดทีหลังอะไรเงี้ยก็เลยอาจจะไม่ได้ลงนะครับช่วงนี้ตอนนี้เกลืออย่างเยอะครับพร้อมที่จะทำธนูแต่ว่าสิ่งที่ไม่พร้อมก็คือขนนก <laughs> ผมว่ามันต้องมีอีกว่ะสังหรณ์ใจยังไงไม่รู้ อ่ะลงมารอบเดียวคุ้มบอกเลย อันนี้มันแหล่งครับแหล่งฟาร์มเกลือมีวิทยาศาสตร์ข้างในด้วยนะเดี๋ยวค่อยเข้าไปครับ เก็บเกลือก่อนทุกคน หมดหรือยังเอ่ยโอ้ครบเพลิงจะหมดแล้วต้องรีบแล้วครับผมว่ามันมีสักตัวป่ะเนี่ย ไม่มีแฮะ โอ้ตรงนี้ก็ยังมีอีก เยอะมากไอตัวนี้นี่เผลอไม่ได้เลยครับโดนตีทีเดียวตายเลย นะไอท่าที่มันโผล่ขึ้นมาจากดินเนี่ย ใส่ชุดอะไรก็ตายครับ สุดยอดไปเลย อุ้ยขั้น3แล้วทุบหิน แต่ก็ยังทุบช้าอยู่ดี มันทุบโดนป่ะวะเนี่ย ทุบประมาณ3ทีโอ้ตันแค่นี้โอ้โหได้มา100นึกว่าจะเยอะ โอเคมีเกลือให้ทุบอีก3อัน แล้วก็น่าจะหมด สุดทางรักเพียงเท่านี้โอ้ได้มาทั้งหมด41ก้อนครับ <laughs> รอบเดียวคุ้มเลย ไปดีกว่าเดี๋ยวเราไปลุยถ้ำมดกันต่อครับวันนี้ เฮ้ย โอ้หลอน นึกว่าตาแดงๆไปโดนเสาใดแกล้งมา แม่ นี่มันเป็นเวลากลางคืนงั้นสินะแถวนี้ไม่ปลอดภัยนะครับบอกเลย อาจจะมีตัวอะไรโผล่มาก็เป็นนี่ไงพูดไม่ทันขาดคำ ไปแล้วโว้ยไม่อยู่แล้ว โอ้โหมีตรงนี้อีกเดี๋ยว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  ใจเย็นครับพี่หาที่หลบก่อนตรงนี้มันไม่ปลอดภัย ไอ้แง่งไม้นี่จะปลอดภัยวะเนี่ย น่าจะได้อยู่นะสูงอยู่อ่ะมันมืดว่ะตอนนี้แต่ว่าผมอยากยิงในถ้ำนั้นอีกสักถ้ำหนึ่ง เพราะว่าตอนวันมันยิงไม่ได้ไงผมยังได้ชุดไม่ครบอ่ะธนูเกลือไอ้อันนี้ธนูอุ๊ย ตกใจ อะไรครับเนี่ยอยู่ดีก็ปามดโผล่มาอยู่ดีก็ปามดใส่หน้างั้นหรือ นี่ ไอ้ตัวนี้สู้ไม่ยากธนูเกลือยิงไปเลย ยิงไปเลยจังหวะมันปามาก็เดินหลบนิดนึงครับ ขอแค่อย่ามีตัวอะไรมาแจม ไม่โดนหรอกไอ้หนู อุ๊ย มันไม่โดนหรอกเข้าหน้าเลยกินข้าว เลือดจะหมด พันแผลไปผมได้มากี่อันแล้ววะโอ้ได้มา5หัวอย่างนี้น่าจะทำไอ้นี่ได้เนี่ยผมไปโต๊ะคาผมก่อน อุ๊ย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  อุ๊ยเจอ โอ้โห2ตัวเลยเหรอ เดี๋ยวนะ ไปรังแกมดดำอยู่ตรงนั้น นี่แน่ นี่แน่ เราช่วยมดดำก่อนครับทุกคน เฮ้ยมันสู้กันเองด้วยอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่มันลุมมดดำอยู่ครับ ยิงมา ธนูจะหมดว่ะ โผล่ขึ้นมา กูจะสู้แกอยู่นี่ มาเลย เฮ้ยลูกธนูหมด หลบแป๊บหลบแป๊บ อุ้ยจ้า ไม่ได้ไม่ไล่ อีกหนึ่งที่นี่แน่หัวแตกไป มันรู้สึกเป็นยิงเบาๆวะ รู้ว่าธนูจะพัง ทำดูก่อน มันไอตัวนั้นมันยังอยู่วะเนี่ย อีกตัวหนึ่งอะ นี่ไง ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ หลบก่อนหลบก่อน มาว่ะมันมาว่ะ มันดำดินมันดำดิน มดดำ ช่วยพ่อด้วย <laughs> เอาติดจะดีอย่างนี้ติดมดดำตีมัน เอาไปให้มันดำดินหนีไหมโอ้โหตะกี้มันกำลังเอ๋อเลย มันกำลังหล่อนเลยดิ เดี๋ยวนะ ผมพักตามิน่าแป๊บนึง มาเด้มาเด้ มาเด้ให้มันตีมดดำเหมือนครับ มุดแล้วมันมุดแล้วมันมุดแล้วเดี๋ยวมันลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาแล้วก็หวด หวด หวดมดดำไปด้วย <laughs> ลาก่อน เอ้าไม่โดนเฉยเลยแล้วมดดำวิ่งหนีอ๋อเลือดมันจะหมด โอเค ปล่อยไปก่อนแล้วกันนะ ลูกธนูเยอะมาก ไหลลงมาในนี้โคตรมืดเลย ไม่มีโคมไฟพอไปถ้ำมดหรือเปล่าเดี๋ยวผมกลับมาใหม่รอบหน้าแล้วกันบ้านไปทำอาวุธก่อนครับโอเคครับได้เวลานะฮะผมก็เตรียมตัวมา พร้อมสำหรับการไปสำรวจถ้ำมดแล้วทุกคน อันนี้ระเบิด ขั้นใหม่ครับผมเพิ่งคราฟมานะเผื่อได้ใช้ระเบิดนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็ ผมเอาธนูเกลือมานะครับ25ดอก แล้วก็มีโคมไฟ1อันไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่านะ แล้วก็อาวุธผมมี2อย่างนะครับมีเป็น นี่อันใหม่เราทำได้แล้วครับ ตอนแรกผมคิดว่ามันจะเป็นดาบถือมือเดียวนะไปไปมาเป็นดาบ2มือว่ะนะครับคือมันเป็นเหมือนกระบองนะครับนะก็ damage น้อยกว่าไอ้กระบองมิ้นนะ ไอ้กระบองลูกอมครับ แต่ว่ามันตีเร็วกว่าครับ speed มันเยอะกว่านะไอ้กระบองนั้นมันช้าแต่ว่ามันมี stun ด้วยนะครับกระบองลูกอมอ่ะแต่ว่านี้ไม่มี stun นะแล้วก็ผมเอา หอกมาใช้เพราะว่า มันเป็นอาวุธมือเดียวที่ดีที่สุดแล้วอ่ะตอนเนี้ย เพราะมันต้องมือหนึ่งมันต้องถือเนี่ยถือโคมไฟ ไม่งั้นมันก็จะโคตรมืดนะครับ เนี่ยเปรียบเป็นนี้แบบโคตรมืดเลยนะ หวังว่าจะไม่มีอะไรยากมาก หิวน้ำเยอะเลยเดี๋ยวไปเกินครึ่งแล้วค่อยกินแล้วกันนะ อาจจะเป็นเพราะว่า skill หอกผม ยังขั้นแรกอยู่ด้วยมั้งครับ คือ ไม่เคยได้นี้เลยนะไม่เคยได้ใช้หอกเลย มีนาฬิกาอยู่ตรงนี้ แต่ว่ามันไปเอาไม่ได้เลย นี่มีอะไรมั่ง นี่ไงนาฬิกา แต่มันเข้าไม่ได้ครับเฮ้ยมีที่วางระเบิดอ๋อมันต้องระเบิดตรงนี้มาเหรอ เฮ้ยเราติดบั๊กวะเนี่ยเดินไปไหนไม่ได้เลยโอ้ตัวติดบั๊กเฉยฮัลโหลเพื่อน บึ้มโดนตัวเองตายด้วยดิ นั่นไงว่าแล้ว อะไรครับเนี่ยตัวติดบั๊กครับเข้าไปในซอกแล้วติด <laughs> เข้าไปในซอกแล้วติดบั๊กเฉยมีหินตรงนี้นะครับมันให้ระเบิด เนี่ยนี่ก็มีไฟนะ ตรงนี้มีไฟอยู่ครับพอมองเห็น มีไฟส่องนำทางให้ ถือเป็นอะไรที่ดีมาก โอ้โหมีทางแยกโคตรเยอะเลย มาซ้ายแรกก่อนแล้วกันนะครับตรงนี้ เข้ามาก็คือมีระเบิดตรงนี้ให้ระเบิดเรามีระเบิดอยู่2ลูกอ่ะลองใช้ตรงนี้ลูกหนึ่งแล้วกันนะครับก็ปาไป ตุ้ม บึ้ม เรียบร้อยโอ้ระเบิดนี้เป็นระเบิดกรดด้วยนี่หว่าแสดงว่าอาจจะไม่ต้องเป็นระเบิดขั้น2ก็ได้นะ ขั้นแรกก็น่าจะระเบิดได้นะครับนี่ไงได้นาฬิกา อ๋อมันเข้าจากตรงนี้ไม่ได้ครับ เหลืออีก ลูกเดียวเท่านั้น <laughs> เหลืออีกลูกเดียวเท่านั้น มาเลย เฮ้ย อันนี้มันมดทหาร ได้เวลา เตรียมตัว ลุย โอ้โหนี่ไง3ชุดทุกคน แต่แทบไม่เข้าเลยครับ อุ้ย โหมันตีแรงว่ะ เฮ้ยเหมือนมันเดินออกจากตรงนั้นไม่ได้เหรอ อีก็ตีฟรีจะปอดนี่ไง มาเด้ <laughs> เราตามีหน้าเต็มค่อยเข้าไปตีครับ นี่นี่นี่นะ เจ็บปวดรวดร้าว ขาโดนหินทับเหรอนายเฮ้ยขยับไม่ได้ดิเราอะเรียบร้อย ขอบคุณครับขาดอีกหนึ่งหัวโอ้มองอะไรไม่เห็นอีกแล้ว มีทางไปต่อทางนี้ โอเคนี่มีไฟ2ทางให้อยู่อ๋อนี่ไงถ้ามดมาอยู่ตรงนี้จริงด้วย ตรงสายยางนะครับสรุปแล้วไอ้กระบองมิ้นยังดีกว่าอีกครับมาสู้กับพวกมดอะเพราะว่ามันตีสตันไง นะยังมีพอตีสตันปุ๊บยังมีช่วงเวลาให้เราได้แบบว่า ได้พักหายใจหายคอ ไปเลย ดีมา2 3นี่ เฮ้ยโอ้โห มันโหดจังวะติดไฟทั้งทีแต่ไม่ติดให้ทั่วถ้ำผมก็ ต้องหา จุดที่มันแบบจูกได้วะ มาตรงนี้แหละ ปึ๊บ เฮ้ยทะลุเฉย โอ้โห วิ่งอยู่ครับ โอ้โห มีตัว เล็กมาด้วย เนี่ยแหละวิ่งยิงธนูคืออาวุธที่ดีที่สุดของเกมนี้ครับ <laughs> มันโหดเกิน นี่ มา อันนี้แค่ตัวเล็กแล้วเนี่ย หนีไป ธนูขั้น3บวกหมวก บวก skill ยิงแค่นี้เองครับ <laughs> ยังยิงตั้งหลายดอกเลย 4-5 ดอกกว่าจะตาย สงสัยผมต้องเตรียม ผมต้องค้าผ้าพันแผลมาไว้แบบประมาณ 7-8 อันแล้วก็เตรียมไว้นะครับ นะ ขอจุดไฟดูหน่อยมีอะไรบ้างครับ กว่าจะฆ่ามดทหารได้แต่ละตัว ของเติมพลังหมดแล้วครับสมูทตี้เหลืออันเดียวกินให้หมดเลยแล้วกันนะช่องจะได้ว่าง ไปไหนเนี่ยโอ้โหทางมันแบบเชื่อมโคตรเยอะเลยแล้วอันนี้มีให้ระเบิดแต่ไม่รู้ว่ามันจะระเบิดไปไหนได้ อุ้ยอันนี้มีทางให้เข้าเยอะเลยครับ เจอ หมานทหด ไหนมันไหนแล้ววะ อ๋อมันอยู่นู่นอยู่นู่น นี่แน่กี่ตัววะ เหมือน2ตัวเลย ถึงป่ะ ไม่ถึง ชึกเฮ้ยโดนอยู่ โดนนี้ก็ยิงฟรีสปอร์ตเด็ <laughs> ทำตาแดงๆอย่างนี้พี่ก็มองเห็นดิครับ ตาแดงๆไปโดนสาวใดแกล้งมา โอ้โห เมื่อไหร่ผมจะยิงตายครับเนี่ยอย่างนี้ หมดก่อนพอดี ชึก ตายไปตัวหนึ่งครับเหลืออีกตัวหนึ่ง ยิงไม่โดนเหรอวะ โอ้ตัวนี้ยิงไม่โดนเฉยนี่ไง ธนูหมดโอ้ my god เหลือแต่ธนูธรรมดานะครับ นะ เรียบร้อย2ตัว หมดอุ้ยยังเหลืออีกตัวนึงอีกเหรอ โอ้โหมันอยู่กี่ตัววะเนี่ยอยู่3ตัวเลยเหรอ นี่ไง หนีไปไหนแล้วพี่ นี่โอ้โหดูมันสวนกันมาทีนึง สตามิน่ามันก็เติมแบบว่า นะ โคตรช้า มาเรามาใช้นี่ดีกว่า นะครับจึกจึกจึก ไปเลย ไปเด้ มันไม่ตีแล้ววะมันงงแล้ววะ เฮ้ยมันไม่ตีว่ะ มันไม่ตีก็ฟรีดิครับอ่ะ <laughs> มันอาจจะ กินเจ โอ้โหโคตรเยอะ โอ้ต้องทนมืดกันไปนะครับมองตาเท่านั้น มองตาแล้วตีเอาในความมืด โอเคเคลียร์มดทหารหมดแล้วครับ มันโคตรโหดได้หัวมา7อัน เป็นอะไรที่ ถือว่าค่อนข้างดี แต่ว่าธนูเราหมดเกลี้ยงแล้วนะครับ ธนูเกลือผมเตรียมมา หมดเกลี้ยงนะครับ มดมันโคตรอึดอันนี้มีอะไรไหมไม่มี เฮ้ยมีอีกตัวนึงอีกเหรอโอ้โห พี่จะเยอะไปไหนครับเนี่ย โอ้2ตัวด้วยนะ อันนี้มันมดธรรมดานี่หว่า แต่ตัวข้างในเป็นมดทหารนะเด็ก แล้วมดธรรมดามันตีวะ หนีไป ผมไม่อยากสู้มันเลยผมเซ็งสุดๆลองเข้าแลบนี้กันครับเข้าได้ ในที่สุดเราก็มี อย่าบอกนะว่ามีมดในนี้อีกอะ ถ้ามีจริงนี่คือเซ็งสุด โคตรเซ็งเลยนะมีที่นอนใช่ไหมในเนี้ยอยากได้ที่นอนสุดๆเลย เดินทะลุมาตรงนี้ วิทยาศาสตร์1อันหุ้ยอะไรอะกล่องเขียวๆหุ้ย ขนนก3อัน แหลมเลยครับ ลูกธนูสไปซี่ อีก5กำลังขาดแคลนเลยเฮ้ยได้นี้ด้วยว่ะหมากฝรั่งเอาไปทำอะไรวะ เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะข้าวกล่องเหรอเฮ้ยคือข้าวกล่องว่ะโคตรเท่ หมดแล้วครับ แต่เหมือนกับว่ามันมี หลอดความเสียด้วยนะคือแบบเก็บไว้นานมันจะบูดใช่ไหม โอ้ใครก็เอาข้าวกล่องมาเก็บไว้ในนี้ครับเนี่ยสุดยอดเลย มีแค่นี้เองเหรอ แลบ2อันนี้คือ เข้ามาแล้วก็มีแค่นี้นะครับไม่มีอะไรแล้วอะโต๊ะวิจัยสักอันยังไม่มีเลยโธ่ ออกมาตรงนี้ก็คือไปโผล่ข้างบน โอเคแล้วก็อันนี้ล็อกอยู่เข้าไม่ได้ มันก็มืดเหลือเกิน มันก็ต้องไปทางอื่นต่อสินะ อันนี้อะไรวะเนี่ย เฮ้ย อันนี้มันฮอทดอกเหรอ ชิ้นส่วนฮอทดอกเอามาไว้กินอย่างนี้ อร่อยเหาะเลยตั้ง8อัน มดน่าจะแบบว่า ไปขนเข้ามาครับจากข้างนอก กิน น้ำแป๊บนะ มืดโคตรๆนี่ไงอันนี้ ทำอะไรไม่ได้ครับ <laughs> ทางตันไม่มีอะไร นึกว่าให้ระเบิด เฮ้ย งั้นก็ต้องไปตรงนั้นว่ามันมีอยู่จุดหนึ่งนะครับที่มันให้เรา ระเบิดหินนะไม่มีทางไปต่อละเฮ้ยตกใจหมดเลยพวก ไม่อยากเจอมดทหารแล้ว สู้ลำบากเหลือเกินนี่ไงตรงเนี้ย มา บึ้ม ตั้ม โคตรเปลือง ตรงนี้เอาระเบิดขั้นแรกมาก็พอนะน่าจะพอนะระเบิดขั้นแรกอะเซ็งเลยผมกลัวมันไม่แตกไงผมก็เลยคราฟขั้น2มาจนอุ๊ย โอ้โหคุณค่าที่คุณคู่ควร น่าจะมีให้สัก2ซี่กันเนี่ย คือแบบปัญหายากโคตรๆแล้วก็ใช้เยอะซะด้วย นี่ตันแล้วก็คือไม่มีอะไรไปต่อไม่ได้ว่ะแค่มาเก็บฟันน้ำนม ขอบคุณครับเครื่องบินบินผ่านแล้วไงต่อแล้วเนี่ย โอ้โหมีทางแยกเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวา จำทางไม่ได้แล้วเนี่ยมาเจอ ประตูใหม่ สถานที่ใหม่ Black Ant Hill Lab Black Ant Hill Lab ที่เข้าไม่ได้ ไม่มีทางเข้าอ่ะหรือว่าผมต้องไปเข้าจากไอ้ตรงทะเลทรายอ่ะ มันจะมีแลบอยู่ตรงทะเลทรายนะครับแต่ว่าต้องใช้ระเบิด ใช่ปะถ้าจำไม่ผิด มันอาจจะต้องไปเปิดจากตรงนั้นน่ะเพื่อมาทะลุเข้ามาในแลบนี้ เหมือนแลบมันน่าจะเชื่อมกันนะครับ อันนี้ตรงนี้เข้าได้เหรอ เข้าได้ก็บ้าแล้วไม่มีอะไรเลย เป็นแค่ซากแลบพังๆเฮ้ยนี่ไงระเบิด เฮ้ยเมื่อผมได้ยินมันเสียง ตัวอะไรละอ๋อเสียงไฟช็อตโอ้โห นี่ไง ให้เราใช้ระเบิดเฟี้ยงไป ตรงนี้ ไประเบิดบึ้ม โอ้ยังเหลือหินก้อนเบ้อเริ่ม เป็นเศษปิดทางไว้ อ๋อแล้วก็สลายหายไป เรียบร้อยเข้ามาได้เป็นที่เรียบร้อย มีทางแยกซ้ายและขวาเอามาทางนี้ก่อนละกันครับ นี่หรือเปล่า ห้องควบคุมสวยเลยครับ โอ้เปิดได้แล้วหลายจุด สุดยอดไปเลยเฮ้ย ล่วงอย่างนี้ก็ได้เลย <laughs> มีรู ไม่เป็นไรเราปลดล็อกแล้ว เดี๋ยวกลับเข้าไปก่อนอย่าพึ่ง เดี๋ยวหลง เดี๋ยวงง สุดยอดไปเลย แค่นี้ก็เอานะแหมรูแค่นี้ มาดักเราเฉย แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วเหรอตรงนี้ มาปลดล็อกประตูตรงนี้แค่นั้น โอเคไม่มีอะไรงั้นลองมาทางนี้สิ ทางแยกนี้มีอะไรหรือไม่ มีวิทยาศาสตร์ ให้เราเก็บ อย่างแน่นอน โอ้โหมีเอกสารที่เก็บไม่ได้เฮ้ยขนม ขนม ขนม ช็อกโกแลต กินเข้าไปครับเฮ้ย หมด ไม่มีอะไรแล้ว อะไรวะนี่อุ้ยนี่ไง มีศัตรูอยู่ นี่แน่นี่แน่โอ้โหทำไมมันถึกจังวะ ถึกจริงอะไรจริง โอ้เยอะด้วย นี่ว่ะต้องฟันกวาดนี่โดนหลายตัว สวัสดีครับ นี่ มาดิ โอ้โหใครแว้นผ่านหน้าบ้านไปอีกแล้ว มีเสียงรบกวนอะไรเยอะต้องขออภัยด้วยนะครับทุกคนนะฮะ มองข้ามมันไปแล้วกันนะครับ <laughs> แบบนี้ก็ได้เลย นี่ไง วิจัยสักหน่อย หัวมดเอามาทำดาบแล้วก็เข็มขัดเหรอวะหมดแล้วไม่มีอะไรแล้ว อุ้ยมีโต๊ะคราฟด้วยโอ้โห อันนี้คือแบบอย่างแจ่ม ไม่มีเบอร์รี่ เป็นดาบที่ ไม่มี damage อะไรเลยครับ damage ไม่ถึง2ขีดเลยตีเร็ว แล้วก็ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรทั้งสิ้นตีโดนหลายตัว นะครับเอฟเฟกต์นี้น่าจะเป็นแบบ การฟันอะ splash โดนได้หลาย หลายตัว เกี่ยวปะวะแต่กระบองมันก็ทุบโดนหลายตัวเหมือนกันนะเนี่ยกระบองนี่มันมี stun ครับโคตรดี ดีกว่ากระบองบอสอีกกระบองบอสก็ไม่มีอะไรเลยครับสู้อย่างยากลำบากทำก็ลำบากไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยโคตรเซ็ง เนี่ย stun damage speed เท่ากันกับกระบองนี้เลยครับแต่กระบองนี้เนี่ย แม่งดันมี stun ด้วยโคตรเท่โอ้โห แล้วเป็นกระบองที่แบบมาก่อนเพื่อนเลยนะมาอันแรกเลย มาก่อนคนอื่นก็เลย ไล่ของที่มาทีหลังแทนที่จะกระจอกกว่านะครับ <laughs> ไอ้ของที่มาทีหลังแทนที่จะดีกว่า นั่นกระจอกกว่าเฉย งงใจจริงๆอะไรกันครับเนี่ย ถ้าทำมาแล้วไม่ดีกว่าทำมาทำไมครับ เดี๋ยวดูที่ผมคราฟอะไรได้เพิ่มบ้างนี่ไงอันนี้ได้แล้วจัดไปเลยแล้วกัน ที่ขุดขั้น2เดี๋ยวจะได้ขึ้นไปขุดข้างบน อันนี้ก็เปิดไม่ได้ล็อก ห่วย อันนี้เรียกว่าเล่นไปบ่นไป จริงผมไม่เคยบ่นเกมอะไรเยอะเท่าเกมนี้นะบอกตรง <laughs> บ่นแต่ก็ยังเล่นอะไรครับเนี่ย เฮ้ย กล่องข้าวอันใหม่หรือเปล่านี่ไง เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ Muscle Spot อย่างก็หัวใจเลยว่ะคืออะไรวะไม่รู้เหมือนกันครับมีให้เก็บก็เก็บแล้วอันนี้มัน ไอ้นี่ไม่ได้เหรอวะ ไม่มีสำรวจเหรอไม่มีให้วิจัยเหรอตะกี้เข้าเครื่องวิจัยไม่มีเลยครับกล่องแรกยังไม่ได้กินเลยนะข้าวอ่ะกินกล่องที่2แล้วเหรอตันแล้ววะ ไม่มีอะไรแล้ว อันนี้ โอ้ ล่วงลงไปไหนวะเนี่ย ขอไปเก็บวิทยาศาสตร์ก่อน ก็คือไม่มีอะไรสินะ ให้กระโดดลงไปอย่างเดียว ขอเซฟก่อนครับ <laughs> เดี๋ยวขึ้นมาไม่ได้ป่ะ ลงไปดูกัน อ้าว ไม่มีอะไรเลยวะ อุ้ย มีรูลับให้เข้าอยู่ตรงนี้ แล้วก็ ตรงนี้ไม่มีอะไร เป็นแค่สปอตไลท์ที่แสบตา แสบตาโคตรๆ อ่ะ รูนี้ไปไหนเอ่ย เฮ้ย กล่องข้าวอีกแล้ว โอ้โห ผมกินไม่ทันแล้วครับ เฮ้ย มีระเบิดให้อีก2ลูก ขอบคุณครับผม เฮ้ย อะไรเนี่ย น้ำผึ้ง โอ้โห เสบียงเต็มเลยทุกคน เฮ้ย อันนี้คืออะไรครับ ดิน <laughs> หลังคารั่วเหรอ ฮัลโหล ยังวะนี่ อะไรวะ งงเลย โอ้โห แล้วแบบของใหม่ปะเนี่ย อาคอนบิด อ๋อ สเบียงหญ้าแห้ง อุ้ย นี่ไงมีที่นอนด้วยครับทุกคน
Nice and clean.
ในที่สุดเราก็จะได้นอน นอนปุ๊บตื่นมาข้าวบูด ไปต่อก่อนแล้วกัน โอ้โห มากันอีกแล้วเหรอ มาเลย อ้าว เปลี่ยนช่องไม่ได้ ของมันเต็ม เปลี่ยนอาวุธไม่ได้ ถอยแป๊บ ถอยแป๊บ รีเลือด รีเลือด รี stamina ไม่ใช่รีเลือด เป็นแค่หุ่นกระป๋อง อย่ามาซ่ากับพี่ นี่แน่ ได้มาอีกตัวละ100 เฮ้ย มาติดบั๊กอะไรอยู่ตรงนี้ เฮ้ย โอ้โห รีช้ามาก ตีฟรีอีสปอร์ต ที่ไม่เข้าเลย <laughs> มันโคตรอึด หายใจจริง แล้วก็ได้มีอีก100 ได้ทีละ100 แต่เวลา up skill up เป็นพัน สามสี่พัน 5,000 โอ้โห ตายเถอะ อันนี้ก็เปิดไม่ได้อีก ขยันล็อกเยอะจริงเลย เฮ้ย นี่ไง โอ้โห sector B เปิดได้สำเร็จ เปิดมามีอะไรวะตรงนี้ ยาวเลย นอนกันดีกว่า ลองนอนดูซิ นอนไม่ได้ มันบอกว่า ขอเซตเป็นที่ respawn ได้ว่ะ เผื่อใครอยากมาสร้างฐานทัพอะไรในนี้ไง เนี่ย สร้างกรงสร้างกล่องสร้างโต๊ะ craft อะไรไว้นะครับ แล้วก็ เซตไว้เป็นจุด respawn แต่ผมไม่
Water filtration tablets needed.
โอ้นี่กินแล้วบวกเลือดด้วย โคตรแจ่มเลย น้ำผึ้ง บวกความกระหายแล้วก็บวกเลือดด้วยครับ โอ้โหขนมเต็มเลยในนี้คือแบบ เสบียง โอเคครับก็ EP นี้ผมขอพักไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับเราสำรวจมา2 sector นะ sector A sector B นะครับแล้วก็น่าจะมีจุดอื่นให้เราเอา ระเบิดไปวางอีกนะครับเพราะว่าเขาให้ระเบิดเรามาอีก2ลูกนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาต่อกันใน part หน้าแล้วกันนะครับดูท่าน่าจะยังมีอีกเยอะเลยนะครับ ถ้ำมันกว้างมากๆเลยน่าจะต้องไปหาเครื่องนี้แหละเครื่องนี้มันอยู่ข้างบนนะครับโอเค ไว้ part หน้าแล้วกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับผมแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆโอเคครับก็ EP นี้ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับกลับเจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับผม โย่